มันมีคำพูดหนึ่งที่ฝังใจเราจนคือบางคนพูดว่าไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอที่มันเกิดมาไม่สวยอะไร เรารู้ว่าฝ้าเป็นอะไรที่หายาก มันไม่มีวันหายที่มันจางลงแต่มันไม่เลยอ่ะเหมือนเสียเงินฟรีอ่ะแล้วก็จะมาที่นี่ถ้าคิดว่ามันไม่หายเราก็ถอดใจไม่รักษาที่ไหนแล้วคิดว่ามันคงไม่มีที่ไหนแล้วก็เลยต้องช่างมันแล้วค่ะก็หาวิธีรักษามาตลอดฉีดเป็นยาก็ทำมาแล้วค่ะ
อืม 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 โอ้ อืม อืม
พี่น้องยังไม่เคยทักเลยว่าหน้าจางลงนะอะไรเงี้ยเงินมากับเรื่องพวกนี้มาเยอะแล้วครั้งแรกที่อยากให้อะไรตัวเองบ้าง
อืม
ไม่เคยให้อะไรตัวเองรู้สึกว่า เราทำงานกว่าจะได้เงินเงี้ยเราก็รู้สึกเราเสียดายเงินของเราอย่างเงี้ยไม่ได้ขอให้ตัวเองสวยเรารับได้กับหน้าตาเราเราแค่อยากให้เราอะ
ค่ะ ไม่เป็นไร ค่ะ
เกิดมามีผิวพรรณดีเหมือนคนอื่นบ้างแค่นั้นเอง เงินสำหรับเราแค่นี้สำหรับเรามันมากเลยค่ะแล้วเราควรจะเก็บได้แต่ละครั้งอะไรเงี้ยมันมีคำพูดหนึ่งที่ฝังใจเราจนคือบางคนพูดว่าไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอที่มันเกิดมาไม่สวยอะไร
โอ้โห
เราไม่ได้ขอเขากินเราก็เลยไม่แคร์ไงค่ะ
แล้ววันนี้ก็เชื่อว่าวันนี้คุณเล็กก็จะได้ผิวดีขึ้นด้วยนะคะคุณเล็กผิวดีขึ้นได้กว่านี้อีกเยอะ53จริงๆคุณเล็กผิวดีกว่าคนอื่นอีกมากนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ช่วยเต็มที่เลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ คะ